สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม 2018 นะครับอยู่กับปัชวีทางอาร์เซนอลดิคับสำหรับเรื่องราวข่าวสารของสโมสรอาร์เซนอลที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คงจะต้องกลับไป พิจารณาเกมที่อาร์เซนอลแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการอุ่นเครื่อง pre-season นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ฤดูกาล 2025-2026 ซึ่งนัดแรกเนี่ยเราจะบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแมนยูเองก็เสริมทัพเป็นการใหญ่เหมือนกันหลังจากที่ได้ทั้งมาเทอุส คุนญ่าไบรอันเดมเบโมมาร่วมทีมตอนนี้พวกเขาก็เล็งที่จะคว้าโอลิวัตกินแล้วก็เบนจามินเชสโกเข้ามาเสริมทัพนะครับก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เสริมกองหน้าตัวท็อปๆเข้ามาเพิ่มเนี่ยผมว่าลำพังคุนย่ากับเอมเบอร์โมรวมกับตัวเดิมที่มีอยู่อย่างรัชมุดฮอยลุนเนี่ยก็ไม่น่าจะนำพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเบียดบรรดาทีม top four เดิมที่ก็เสริมทัพได้อย่างแข็งแกร่งนะไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลจ่าฝูงที่ก็ได้ผู้รักษาประตูตัวเก่งของบาเลนเซียอย่างมาบาดัสวินชีแบ็คขวาตัวท็อปของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างเจอร์มี่ฟริมปงแบ็กซ้ายอย่างมิลอสเคอร์เคสจากบอร์นมัธนะครับรวมถึงฟลอเรนเวิร์ดจากเลเวอร์คูเซ่นเช่นเดียวกันนอกจากนี้ก็ยังมีฮิวโก้กิติเก้จากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนี่ก็มีข่าวว่ากำลังจะได้อเล็กซานเดอร์อีซักอีกคนหนึ่งนะครับซึ่ง การเสริมทัพ ขนาดนี้เนี่ยแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลไม่ปล่อยให้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยหลุดลอยไปเป็นของทีมอื่นง่ายๆแน่ๆนะครับอาร์เซนอลเองก็ทำได้ดีมากๆนะครับในตลาดซื้อขายรอบนี้ได้เกปาอาริซาบาก้ามาจากเชลซีคริสเตียนนอร์การ์ดจากเบรนท์ฟอร์ดนะครับมาตินซูบิเมนดี้มาจากเรอัลโซเซดัดนอกจากนี้ก็ได้คริสเตียนมอสเคราเซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลของบาเลนเซียแล้วก็ทีมชาติสเปนชุด U21 ปีมาร่วมทีมนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีมาดูเอเก้นะครับที่น่าจะเข้ามาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของอาร์เซนอลได้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ first choice ในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาของอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าก็จะไปชนกับบุโยซาก้าแต่ก็ถือว่าเป็นการผลักดันซึ่งกันและกันทั้งในอาร์เซนอลแล้วก็ในทีมชาติอังกฤษนอกจากนี้เนี่ยมาดูเอเก้อาจจะถูกโยกไปเล่นทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายซึ่งเจ้าตัวก็มีโอกาสได้เล่นอยู่บ้างนะครับอาจจะออกมาดีอันนี้ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับมิเกล อาร์เตต้าว่าจะหาวิธีการใช้งานนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ยังไงนะครับพูดถึงวิธีการใช้งานก็ต้องนึกถึงวิกเตอร์ เกียวเรสกองหน้าตัวท็อปซึ่งได้รับการต้อนรับจากแฟนบอลอาร์เซนอลอย่างล้นหลามนะครับตอกย้ำสิ่งที่แฟนบอลอาร์เซนอลต้องการนั่นก็คือกองหน้าตัวท็อปสถิติการขายเสื้อเบอร์ 14 ของวิกเตอร์ เกียวเรสเนี่ยแซงหน้าทุกสถิติของนักเตะอาร์เซนอลที่เคยผ่านมานะครับแค่วันเดียวก็ถล่มทลายแล้วหลังจากที่อาร์เซนอลประกาศเซ็นสัญญาเอานักเตะทีมชาติสวีเดนผู้ซึ่งมีสถิติยิงไป 97 ประตูจาก 102 นัดให้กับ Sporting Lisbon เข้ามาร่วมทีมนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามอย่างที่เราเห็นเมื่อวิกเตอร์ เกียวเรสได้ลงสนามให้กับอาร์เซนอลจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเกียวเรสคนเดียวที่จะเสกประตูให้กับอาร์เซนอลได้เพื่อนร่วมทีมบรรดาตัว support ทั้งหลายก็ต้องสามารถทำงานของตัวเองให้บรรลุเป้าหมายนะครับอย่างวันที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยแม็กซ์ดาวแมนซึ่งทำได้ดีมากๆมาตลอดทั้งในเกมกับเอซีมิลานแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เจองานหนักนะครับเมื่อต้องเจอแนวรับที่ซ้อนกัน หนาแน่นนะครับของท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำให้เจ้าตัวก็ไม่สามารถจะแผลงฤทธิ์ได้ อย่างที่แฟนบอลคาดหวังนะครับถึงแม้ว่า เราจะไม่มีคำถามเกี่ยวกับความสามารถส่วนตัวของแม็กซ์ดาวแมนแต่ว่าเมื่อเจอกำแพงขนาดนั้นบูกาโยซาก้าก็ยังเอาตัวไม่รอดนะไม่สามารถจะ พาบอลเข้ามาสร้างอันตรายในกรอบเขตโทษของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เพราะฉะนั้นเมื่อบอลมันมาไม่ถึงวิกเตอร์ เกียวเรสโอกาสที่เขาจะได้ทำประตูมันก็เป็นไปได้ยากนะครับและยิ่งตัว support ฝั่งซ้ายนี่ยิ่งแล้วใหญ่เพราะว่าตอนนี้เลโอน ทรอสซาก็ได้รับอาการบาดเจ็บจะยาวขนาดไหนยังไม่ได้มีการระบุออกมานะครับเป็นการเจ็บที่โคนขาหนีบก็น่าจะต้องใช้เวลาสักพักหวังว่าจะไม่รุนแรงมากเพราะว่าหวังพึ่งกาเบรียล มาร์ติเนลลี่คนเดียวก็อาจจะไปตื้อตันอยู่แถวแถวเส้นหลังเลี้ยงไปก็อาจจะโดนกดดันให้เลี้ยงบอลออกหลังไปก็ได้แต่ว่ามันก็มีวันดีๆของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่เหมือนกันแต่ว่าโดยทั่วไปเราจะได้เห็นว่าเขาไม่สามารถพาบอลเข้ามาเปิดให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูได้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าจะหวังแอสซิสต์จากมาร์ติเนลลี่ก็คงจะยากหน่อยนะครับนั่นทำให้อาร์เซนอลมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายซึ่ง ก็ต้องเป็นคนที่สามารถจะพาบอลทะลุทะลวงผ่านแนวรับของคู่แข่งได้ดีประมาณนึงนะครับโดยจะต้องสร้างความกังวลให้กับคู่แข่งมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคู่แข่งจะกังวลกับเกมรุกฝั่งขวาของอาร์เซนอลก็เลยเทผู้เล่นไปปิดกั้นฝั่งนั้นเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดอาร์เซนอลสามารถที่จะสร้าง pressure หรือว่าแรงกดดันให้กับคู่แข่งทางด้านฝั่งซ้ายได้มากกว่านี้เนี่ยคู่แข่งก็จะเล่นยากนะครับจะปืนใหญ่อาจจะบุกซ้ายทีขวาทีนะครับแทนที่จะขวาอย่างเดียวเหมือนทุกวันนี้ตอนนี้ก็มีข่าวอย่างหนักนะครับกับการที่จะพยายามดึงเอาเอบริซี่เอเซ่มาร่วมทีมซึ่งเรื่องราวจริงๆจะเป็นยังไงยังไม่มีใครทราบที่แน่ชัดนะแต่ว่าบรรดาสื่อต่างๆก็พยายามขุดคุยแล้วก็หาความจริงที่อาจจะจริงบ้างเดาบ้างมาฝากกันนะพวกเราก็คงจะต้องเสพข่าวอย่างระมัดระวังแต่ว่าก็ต้องฟังกันหน่อยเพราะว่าเขาว่ามาแบบนี้นะครับบางสำนักอย่าง Football Transfer เนี่ยก็ระบุว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับคริสตัลพาเลซแล้วนะครับที่จะจ่ายเงินก้อนแรกให้กับคริสตัลพาเลซเนี่ย30 ล้านปอนด์แต่ว่าที่เหลือก็อยู่ระหว่างการเจรจากันและคริสตัลพาเลซต้องการให้จ่ายทั้งหมดภายใน2ปีบ้างก็บอกว่าอาร์เซนอลไม่ต้องการจะจ่ายค่าตัวของ เอบริซี่เอเซ่เกิน55ล้านปอนด์ซึ่งอาร์เซนอลเองถึงแม้ว่าจะต้องการ ดึงเอาเอบริซี่เอเซ่มาร่วมทีมแต่ว่าด้วยงบประมาณที่ใช้ไปร่วมๆ200ล้านปอนด์กับนักเตะที่เราได้มาซึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่ว่ามันอาจจะยังไม่พอที่จะบอกว่าอาร์เซนอลแกร่งทั่วแผ่นแล้วก็พร้อมจะช่วงชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกจากหงแดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าเมื่อดูจากการเสริมทัพของลิเวอร์พูลก็ถือว่าไม่เบาเลยทีเดียวนะนอกจากนี้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซีเองก็ได้นักเตะที่พวกเขาต้องการนะครับแล้วเชลซีเองก็สามารถใช้งานนักเตะที่พวกเขาดึงเข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับพาทีมคว้าแชมป์สโมสรโลกมาครองได้ก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับพวกเขาได้ มากทีเดียวส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไงก็ตัดพวกเขาออกไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับพูดถึงการเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับทาง Sport View ก็ได้นำรายชื่อของนักเตะที่มีโอกาสที่จะถูกอาร์เซนอลดึงเข้ามาร่วมทีมพร้อมกับผลงานของพวกเขามาสรุปเอาไว้ให้ฟังนะก็ลองดูแล้วนะว่าตัวไหนที่พอจะเป็นไปได้บ้างถ้าหากว่าดีลของเอบริเซเอเซ่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเอเซ่เนี่ยก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะอย่างที่พวกเราทราบฤดูกาลที่ผ่านมาก็พาคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ FA คัพสถิติโดยรวมตลอดฤดูกาลนะครับเจ้าตัวก็ยิงไป 14 ประตูนะครับแล้วก็มี 11 แอสซิสต์รายงานก็บอกว่านักเตะทีมชาติอังกฤษวัย 27 ปีรายนี้เนี่ยก็อยากจะย้ายกลับมาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมแต่ว่าดีลเนี่ยก็ยังคงคาราคาซังอยู่ก็อาจจะมีปัญหาส่วนใดส่วนหนึ่งเดี๋ยวก็คงจะได้มีการเปิดเผยออกมาส่วนนักเตะคนอื่นที่มีข่าวกับอาร์เซนอลในช่วงนี้นะครับก็เป็นโรดริโก้ของเรอัลมาดริดซึ่งสื่อรายงานว่าก่อนหน้านี้นักเตะเนี่ยดูเหมือนจะ มองว่าลิเวอร์พูลเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ฮิวโก้ อิกิติเก้มาร่วมทีมนอกจากนั้นก็ยังพยายามที่จะดึงเอาอีซักเข้ามาเสริมทัพอีกนะครับรายงานที่ออกมาในช่วงนี้ก็ระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ให้ความสนใจที่จะดึงเอาโรดริโก้เนี่ยน้อยลงนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีของอาร์เซนอลที่จะมีโอกาสที่จะได้ตัวนักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีข่าวว่ามาดริดเองก็อาจจะลดราคานักเตะรายนี้ลงมานะครับจากแถวๆ78ล้านปอนด์ซึ่งถ้าหากว่ามันสามารถเจรจาต่อรองกันได้แถวๆ60ล้านปอนด์เนี่ยสื่อระบุว่าอาร์เซนอลน่าจะกลับเข้าไปพยายามดึงเอาโรดริโก้มาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนนักเตะอย่างราฟาเอลเลอานะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่มีความเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลแต่ด้วยความที่เอซีมิลานเองก็แสดงความชัดเจนนะครับที่จะเก็บเขาไว้กับทีมโดยในช่วง pre-season อุ่นเครื่องที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อกัปตันทีมตัวจริงอย่างไมค์เมยองผู้รักษาประตูไม่ได้ลงสนามนะครับอเลกรีก็มอบปลอกแขนกัปตันให้กับราฟาเอลเลอาซึ่งถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะมีสำนักประเมินราคานักเตะนะครับระบุว่าราฟาเอลเลอาเนี่ยจะมีราคาอยู่แถวๆ53ล้านปอนด์แต่ว่าสื่อบางสำนักก็เชื่อว่าเอซีมิลานจะต้องการค่าตัวของนักเตะรายนี้อยู่แถวๆ78ล้านปอนด์นะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเลอาก็ยิงไป12ประตูแล้วก็มี13แอสซิสต์นะครับแต่การจะได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าหลุดจาก3รายชื่อนี้แล้วนะครับก็มีชื่อของอเลฮันโดร กานาโชซึ่งเชื่อว่าจะมีราคาอยู่แถวๆ40ล้านปอนด์นักเตะเองก็มีข่าวจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยมีความเชื่อมโยงกับนาโปลีบ้างเชลซีบ้างแต่ส่วนตัวเชื่อว่าอาร์เซนอลไม่น่าจะดึงกานาโชมาร่วมทีมอีกรายเป็นมาลิกโฟฟาน่านะครับจากลียงโดยนักเตะวัย 20 ปีรายนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับกับสโมสรดังของฝรั่งเศสฤดูกาลที่แล้วมีส่วนร่วมกับการทำประตูไป 17 ลูกนะครับค่าตัวจะอยู่ราวๆ 34.5 ล้านปอนด์ส่วนในรายของซาบิซิมอนเนี่ยน่าจะจบลงด้วยการย้ายไปเล่นกับเชลซีนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองที่เคยให้ความสนใจเบียดกันมากับเชลซีก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าจะจริงจังกับการดึงเอาเอเบรซี่เอเซ่แล้วก็ปล่อยให้เชลซีเนี่ยทางสะดวกนะครับในการคว้าซาบิซิมอนมาร่วมทีมก็ต้องดูแหละว่าถ้าแต่ละทีมได้นักเตะที่ต้องการมาแล้วเนี่ยฤดูกาลหน้าเนี่ยจะสามารถปรับตัวเล่นกับทีมใหม่ได้ดีขนาดไหนนะครับก็หวังว่านักเตะที่อาร์เซนอลได้มาจะรีดศักยภาพแล้วก็พาทีมเนี่ยผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับมาครองได้สักทีนะครับหลังจากรอมามากกว่า 20 ปีแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ